ลมหายใจเท่านั้นช่วยให้เราปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ปลอดภัยจากหนี้สิน ปลอดภัยจากความเจ็บป่วยทั้งหลาย ปลอดภัยจากศัตรูคู่อาฆาต อาศัยลมหายใจเนี่ยลมหายใจมันเป็นกายละเอียดนะ เป็นกายคตาสติที่เป็นนามนะคะ เป็นทั้งรูปทั้งนามเลยนะคะ เป็นกายละเอียดที่ control สรรพสิ่งในโลกนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือลมหายใจนั่นเอง ความลับจักรวาลก็อยู่ที่ลมหายใจสุดยอด top secret นะ ก็คือลมหายใจถ้าไม่มีลมหายใจแล้วทำอะไรไม่ได้ ใครจะเก่งกล้าสามารถยังไงก็แล้วแต่ พอดับลมหายใจแล้วถ้ายังทุกข์อยู่ก็ลงอบายภูมินะถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้นะตายไปพร้อมกับความโลภความโกรธความหลงปฏิฆะขัดเคือง ตายไปพร้อมกับความอาฆาตพยาบาทล้างแค้นกัน ก็ลงอบายภูมิอย่างเดียวจะเป็นใหญ่โตขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะ พระพุทธองค์สอนไว้นะไม่มีอะไรลบล้างได้ ฉะนั้นความลับจักรวาลนี้อยู่ที่ลมหายใจเท่านั้น ใครที่มีสติหรือจิตนะคะ อาศัยลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา รับรู้ลมหายใจจะลักษณะไหนก็แล้วแต่นะ จะเขม่วท้องยืดตัวขึ้นให้จิตและสติอยู่กับร่างกายตลอดเวลาให้เห็นการทำงานของร่างกาย อันนี้มันมีเปอร์เซ็นต์นะคะ มีเปอร์เซ็นต์มีผลที่จะทำให้เราจิตไม่ส่งออก จิตไม่หลับในนั่นเองนะคะ เมื่อเราอยู่กับลมหายใจนะคะ จิตไม่ส่งออกจิตไม่หลับในเนี่ย มันจะเข้าสู่ความเป็นจริงนะคะ ในร่างกายเราสัจธรรมความจริงเป็นเรียกว่าอริยสัจสี่นะคะ อริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการไม่มีอะไรนอกเหนือจากตรงนี้ เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ สอนพวกเรามาหลายนะจักรวรรดิทีเดียวนะคะ ตั้ง 2,600 ปีก็สอนเรื่องเดียวนี่แหละ อริยสัจสี่ทุกข์นะคะ ความทุกข์มีอยู่ทุกหย่อมหญ้า เริ่มปฏิสนธิในท้องบิดามารดา เริ่มมีชีวิตก็ทุกข์แล้ว คุดคูอุดอู้อยู่ในท้อง9 เดือนเริ่มทุกข์แล้ว พอเกิดมานะคะ มาเจอสภาวะอากาศไม่สมดุลก็เริ่มทุกข์แล้วร้องจ้าเลย เมื่อเราอยู่ในความเป็นจริงอย่างนี้ อาศัยลมหายใจเท่านั้นนะคะ ที่จะอิสระจากทุกข์จากตัวนี้ คือเราอยู่กับสัจธรรมความจริงคือลมหายใจนะขับไล่ความทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บลมหายใจขับไล่ความ อัตคัดขาดแคลนลมหายใจขับไล่ความเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน นะลมหายใจตัดภพตัดชาติให้เราลมหายใจทำให้ คนโหดร้ายกลายเป็นคนดี คนผิดศีลผิดธรรมเข้าสู่ความเป็นคนดีได้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมได้ ผู้ที่ฟุ้งซ่านจิตส่งออกตลอดเวลามีแต่เรื่องบีบคั้นหัวอกหัวใจเมื่อมาอยู่กับลมหายใจแล้วจะตัดสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตจากใจได้ด้วยกระบวนการทำงานของลมหายใจนั่นเอง ต้องอยู่ภายในนะลมหายใจที่เข้าไปในภายในร่างกายแล้วสติและจิตต้องไปรับรู้รับทราบการทำงานของระบบภายใน ตับไตไส้พุงอะไรทั้งหลายไม่ให้ไปดูรูปร่างแต่ให้ไปดูความรู้สึกในจิตใจ หรือให้ไปดูเวทนาตามร่างกายนี่แหละเมื่อเราอยู่กับลมหายใจตลอดเวลานี่แหละมันดีทั้งนั้นเลย นะจะรับรู้บ้างไม่รับรู้บ้างนะคะสิ่งที่เกิดภายในแต่ก็ยังดีว่าเราไม่มารับรู้เอาซะเลยนะคะ ในแต่ละเสี้ยววินาทีนะคะเราเพียงมารับรู้ว่าลมเข้าจมูกไหนจมูกซ้ายจมูกขวา นะลมออกจมูกซ้ายจมูกขวานั่นแหละแค่มารับรู้แวบๆก็ยังดีมันก็ยังซึมซับเข้าไปในความรู้สึกว่าขณะนี้เราทุกข์หรือเราสุขขณะนี้เราเกิดสภาวะอะไรขึ้น มันจะทำให้เราอุเบกขาวางเฉยนั่นเอง บางทีอุเบกขาวางเฉยไม่ได้นะ อาศัยลมหายใจเพียงจิตและสติมาอยู่กับลมหายใจ มันจะทำงานให้เรานะความทุกข์ทั้งหลายเมื่อลูกๆรู้ความจริงนะ Top Secret ความลับจักรวาลนะคะ ลมหายใจ นะทำทุกอย่างให้เราสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาแต่ต้องอาศัยอริยสัจสี่ อาศัยอิทธิบาทสี่นะคะกำลังจิตกำลังใจคือฉันทะความพอใจที่เรานะตั้งใจพอใจที่จะปฏิบัตินั่นเองนะคะตั้งเป้าไว้เลยนะคะตั้งเป้าชีวิตไว้เลย นะเราไม่ปรารถนาจะเกิดตั้งเป้าไว้ได้เลยนะคะพอตั้งเป้าไว้แล้วเนี่ยฉันทะมีความพอใจที่จะปฏิบัติวิริยะเริ่มความเพียรมาเลยนะคะเริ่มทำความเพียรนะความเพียรเกิดขึ้นตรงนี้ต้องเพียรสี่อย่างเพียรเพ่งเผากิเลสให้ออกไปก่อนเพียรเอาบาปอกุศลออกจากจิตจากใจก่อนก็ได้อาศัยลมหายใจนั่นแหละ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอัตราส่วน1 ชั่วโมงนี่จะต้องทำให้ได้ตลอดเวลาเลยนี่แหละเพียรเอากิเลสออกก่อนเอาบาปอกุศลออกก่อน เพียรต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะชั่วโมงที่2ก็เพียรไป มันก็จะป้องกันไม่ให้บาปอกุศลกลับมาหาเราอีกนะ บาปอกุศลมันหลุดไปแล้วนั่นน่ะเราก็เพียรต่อไปเพียรเพ่งเผากิเลสต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบาปอกุศลที่มันออกไปแล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วขณะที่เราเพียรชำระบาปชำระกรรมทั้งชำระเวร นะคะบาปหมดไปยังไม่พอนะคะมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกุศลนะ กุศลละกรรมบท10นะคะก็คือนะ ผลของการทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนามยปัญญาเนี่ยแหละมันจะปรากฏขึ้นมาในจิตในใจของเรานะสติปัญญาญาณญาณอย่างรู้มันจะเกิดขึ้นมานะเป็นกุศลนะจิตใจจะเข้าสู่ความงดงามขึ้นมาปรารถนาจะสร้างทานบารมีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจิตใจจะฝักใฝ่ตรงนั้นเลยทีนี้ อันนี้คือเกิดกุศลนะเพียรต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอยู่กับลมหายใจเขมวท้อง สูดลมเข้าปล่อยลมออกเขมวท้องยืดตัวขึ้นยืดไหล่ขึ้นยกไหล่ขึ้น นะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาให้ได้ทีละชั่วโมงชั่วโมงขึ้นไปนะ กุศลผลบุญผลทานอะไรทั้งหลายข้ามภพข้ามชาติมันจะพลั่งพลูให้เรานะปรากฏในจิตในใจของเรานะ ป้องกันบาปอกุศลไม่ให้เกิดยังไม่พอนะสร้างกุศลให้เกิดอยู่ตลอดเวลายังไม่พอรักษาสิ่งที่เป็นมงคลเป็นกุศลนะคะมงคลชีวิตก็จะเกิดขณะที่เราอยู่กับลมหายใจเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาเห็นหรือยังมันทำงานนะคะพร้อมกันเลยนะคะแต่ พระพุทธองค์อธิบายให้เราเห็นเป็นข้อข้อนั่นเองที่จริงมันทำงานมรรคสมังคีทำงานไปพร้อมๆกัน ทั้งเพียรเพ่งเผากิเลสเอาบาปอกุศลออกเพียรป้องกันบาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น เพียรรักษา สร้างกุศลให้เกิดขึ้นมาเพียร นะคะรักษากุศลไม่ให้หายไปนั่นนะ สัมมัปปทานสี่หรือเพียรสี่อย่างจะปรากฏขณะที่เราอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่แค่นี้แหละมันก็จะทำให้เรานี่เกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ขึ้นว่าโอ้ จิตใจของเรามันทำไมสะอาดสะอ้านอย่างนี้ไอ้ที่โกรธโกรธอยู่มันหายไปนะคะไอ้ที่หงุดหงิดขัดเคืองไอ้ที่หาคำตอบไม่ได้มันหายไปไหน ทำไมมันโล่งโปร่งเบาสบายมันเป็นอย่างนี้นะ ทำไมมองคนอื่นเนี่ยจากเกลียดเขาเนี่ยนะทำไมรักเขาขึ้นมาเห็นอกเห็นใจเนี่ยนะกุศลมันเกิดนั่นเอง กุศลมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรานะผลจากการนะที่ลมไปชำระสะสางทั้งกายทั้งจิตไปพร้อมๆกันนั่นเอง นะผลการทำสัมมาประธานสี่เนี่ยเองนี่นะลูกเอ๋ย มันเห็นผลอยู่เลยนะใครบอกว่าไม่ต้องมานั่งนานไม่ต้องมาปฏิบัตินานต้องอาศัยเวลาเลยนะคะอาศัยเวลานะคะให้ต่อเนื่องให้เข้มข้นทีละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนั่นแหละนะไม่มีใครวิเศษวิโสที่ไม่ปฏิบัติและบรรลุธรรมไม่มีเลยพระพุทธองค์ก็ต้องเพียรนะ เพียรมานะ1 คืน2 วันนะเพียรอยู่กับลมหายใจ แต่6 ปีที่ไปเพียรอยู่ ในป่าธุดงคสิริอันนั้นเพียรทำสมถะ เกิดพลังเจโตเกิดกำลังจิตกำลังใจแก่กล้าความอดทนอดกลั้นขันติวิริยะอยู่ในนั้นนะคะเป็นสมถะที่ทำให้กำลังจิตเข้มแข็งไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น พอมาทำวิปัสสนาคืออยู่กับลมหายใจมันคลีนขยะที่มันฝังแน่นหลายภพหลายชาตินั่นแหละผุดดับผุดดับผุดดับนะคะจะเป็นเรื่องราวบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์จะเลวร้ายจะดีเลิศประเสริฐศรียังไงก็แล้วแต่จะเรื่องฆ่าแกงฆ่าฟันกันที่พระบิดานะคะทำมาหรือพระบิดาบังคับให้ตนเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของพระพุทธองค์นะคะสะสมมาสี่อสงไขยแสนมหากัปพลั่งพลูขึ้นมาดับไปเกิดขึ้นมาดับไปเรื่องเลวร้ายมากมายไปดูในบทพาหุงมหากานั่นแหละ ความเลวร้ายทั้งหลายผุดขึ้นมาผุดดับผุดดับผุดดับจะเป็นกามราคะ นะคะปฏิฆะขัดเคืองนะคะใน ทั้งหลงภพหลงภูมินะทั้งปฏิเสธนะคะความไม่สะดวกสบายอะไรทั้งหลายพลั่งพลูขึ้นมานะคะในบทพาหุงมหาการอันนั้นเป็นการบรรยายนะคะสภาวะธรรมของพระพุทธองค์ขณะที่ปฏิบัติ ใต้ต้นโพ1 คืนและ2 วันเมื่อ 2,600 กว่าปีมานั่นนะอันนั้นแหละ เรียกว่าวิตกวิจารปีติสุขเอกคตานั่นเองนะคะสภาวะธรรมที่พระพุทธองค์นะคะตรัสเป็นหัวข้อไว้นะคะขณะที่ปฏิบัติมันจะมีวิตกคือฟุ้งซ่านมากมายเลยกิเลสต่างๆนะคะ เข้ามารบกวนนะทั้งจิตใจและร่างกายสารพัด พอมันสงบสงัดจาก นะรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกมันก็ทำให้เข้าสู่ฌานที่หนึ่งปฐมฌานนั่นเองนะคะ